ครับ ก็มาต่อตัว EP2 นะครับ ที่ EP แรกก็คือ ให้ดูวิธีการยก ตัวก้นชาร์จไปนะครับ อันนี้ตัว MicroUSB นะครับ ก้นชาร์จแบบไมโครนะครับ อันนี้ก็คือ วางเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ฟอยล์ protect นะครับ การยกโดยการใช้ตะกั่วก็คือต้องระวังพวกนี้มันร่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์นะครับที่สำคัญมาก ที่มือใหม่ๆ ส่วนใหญ่ จะ เกมที่ไมค์เนี่ยครับ ก็คือต้องมาเปลี่ยนไมค์ใหม่ให้ลูกค้าอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำยาหรือไม่ก็ความร้อนอะไรอย่างเงี้ย เวลาเป่าเวลาใช้ hot air นะครับ เป่ามันหลุดอยู่ครับ แต่ว่ามันมีผลต่อบอร์ด ในตัววงจรอื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการ ซ่อมงาน คือช่างในส่วนของ ที่มืออาชีพกันจริงๆเนี่ยก็ ต้องรู้จักวิธีการ protect งานให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลามไปสู่อาการอื่นนะครับ หนึ่งก็คืองานเข้าตัวเองสองก็คือ มัน ทำให้เครื่องลูกค้ามันช้ำเยอะนะครับ จากที่แค่จะต้อง เปลี่ยนก้นชาร์จอย่างเดียว กลายเป็นต้องมาเปลี่ยน ชุดไมค์ชุดฟิลเตอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ ไม่คุ้มนะครับ แล้วก็เสียหายนะครับ ถ้าไม่ protect ให้ดี โอเคครับ